ปกติแล้วมันเกมหนึ่งมันจะประมาณสามนาทีนะ อันนี้แปลว่าเลยสามนาทีเนี่ย อ้าว <laughs> แปลว่ายังไม่เลย มันจะเกมหนึ่งมันจะประมาณสามนาทีนะ ไอโหมด อ่าเขาเรียกว่า ฟังก์ชัน รีดันเจียนอัตโนมัตินะ หรือว่า macro ของเกมนะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงผมมาแนะนำแล้วกันนะครับ โหมด โหมดนี้นะฮะ อ่า ดันการหลบหนีแห่งรุ่งอรุณขั้นสิบหก หรือว่าดันเดโลนนะนะ พอบอสมันคือนิวเดโลนนะนะ ดันเนี้ย ข้อเสียผมบอกข้อเสียก่อนแล้วกันนะฮะ การที่คุณมาเล่นดันนี้เนี่ย มันใช้เวลาต่อเกมนาน เมื่อเทียบกับ อ่า แบบ อันนี้ผมเปลี่ยน เมื่อคือเทียบกับแบบ multi นะ ที่ดันเซอินที่เราไปหาหินแสงจันทร์นะ ผมเอามาเป็นแบบนี้หมดละ ผมไม่รู้ว่า นะฮะ เออ ผมเปลี่ยนหมดละ ก็คือถ้าถามว่า โอ้นี่สิบกว่าเกมเลยนะ เกือบ เอ่อ เกือบยี่สิบเกมแล้วมั้ง สิบกว่าเกม ถ้าถามว่าข้อเสียที่ผมบอกเลยอันดับแรกนะ ใช้เวลานาน เอ่อ อันดับที่สองคือคุณได้หิน Moonstone น้อยกว่าแบบ multi multi มันจะได้เกมละประมาณสี่ สี่สิบ ได้สี่สิบเลยแหละ ไม่ใช่ประมาณอะนะ อันนี้มันได้แค่สามห้านะฮะ multi ระดับสี่คุณได้แค่สี่สิบ ถ้า multi ระดับห้าคุณจะได้ห้าสิบนะ อันนี้มันได้แค่สามห้าเอง แต่ข้อดีมีอย่างเดียวคือเราไม่ต้องอยู่หน้าจอนะฮะ คือเราไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องอะไรอะไรทั้งนั้น ทั้งที่ความจริงเนี่ย multi ระดับสี่ อ่า ตอนที่ผมหาหิน Moonstone เนี่ย ผมใช้แอป macro เนี่ย ผมก็ไม่ต้องอยู่หน้าจอ ผมก็ไม่ต้องบังคับอะไรนั้น แต่เดี๋ยวเท่าที่ผมดูเนี่ย ผมก็ใช้เวลาประมาณ สามนาทีต่อหนึ่งเกม ผมใช้แอป macro นะ ผมไม่ได้อยู่หน้าจอแล้วกด กดแบบสร้างห้องเล่นนะ มันมีผู้เล่นเข้ามาแล้วไม่กดเริ่ม มันทำให้เราต้องรอวนลูปนานนะ ผมก็เลยลองมาแบบ ถ้าอย่างนั้นก็คือ ผมเล่นแบบเดียวดีกว่า หายไปหินแสงจันทร์หายไปห้าก้อน ผมไม่ต้องอยู่หน้าจอเลย ยังไงผมก็ผ่านแน่นอน ผมก็ปล่อยผมไปเลยนะฮะ คือผมดูหน้าจอเพราะว่าเวลาผ่านมันจะมีกระพริบ มันจะมีกระพริบบอก มันจะมีกระพริบบอกทีหนึ่งนะ แล้วมันก็เข้าโหมดประหยัดพลังงานถูกไหม แต่อันนี้ดูแล้วไม่มีตายแม้แต่เกมเดียวเลย ก็เลยมาลองแนะนำนะ ฮีโร่ที่ผมใช้นะ ใน ในดันนี้นะ สำหรับโหมดอันนี้นะ ฮีโร่ใช้ได้หลายแบบมากเลย แต่ฮีโร่ที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้ลูดี้ ถามว่าไม่อยู่หน้าจอเนี่ย ใช้ทำไมลูดี้ อ่า ตัวขาติบอส คือลูดี้เขาจะมี skill แรกอะ อ่ะ skill ultimate แล้วกัน อ่า เรียกว่าทำให้เราโดนเบาขึ้นก็แล้วกันนะ คือการสร้างเลือดเทียมของเขาอะนะ เราไม่ได้ อ่า เราไม่ได้โดนเบาขึ้นหรอก แต่ว่าพอเราโดนแล้วคือมันมีเลือด เลือดเทียม อ่า ให้ ให้ ให้เราอะนะ ก็คือแบบนั้นนะ ผมเลยใช้ลูดี้นะ แต่เทพๆเกาหลีเขาไม่ใช้กันนะ เขาใช้ไอรีน ไม่มีรูดี้เลยนะ มีไอรีน อ่า มีเขาเรียกเฮนรี่ระดับสูง อีกาเขียว มีน้องโค ตัวที่ใช้เซเลน่า นะ อ่า บาง อ่า บางคนเขาก็ใช้ ใช้ อ่า ไอรีน แล้วก็ ใครนะ ไอฮีโร่สายดองอ่ะ ใครนะฮีโร่สายดอง ชื่ออะไรนะ ไอโอต้า <laughs> โอเค ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผม ผม คน คนไหนชอบ คนไหนอะไรก็แล้วแต่นะ ผมอาจจะขอโทษด้วยบางทีอาจจะไปแบบว่า เออ ตัวนี้ฮีโร่สายดอง ตัวนี้อะไร ไม่รู้ว่าผมเรียกฮีโร่สายดองนะ เพราะว่า อ่า ก็คือผม ผมยังอัพแบบขำๆอยู่เลย ยังขวดยังเป็นขวดเขียวยังไม่เต็มเลยนะฮะ โอเค บางคนเขาก็ใช้ไอโอต้า ใช้น้องโค นะ แล้วก็ใช้เนี่ยลีน่าเนี่ย เขาก็ผ่านแบบชิวๆนะ แต่ตรงนี้ของเขาเนี่ย มันจะมี อ่า รูปถ้วยเลย เท่าที่ผมดูนะ คือผมเล่นแบบ multi แล้วผมเปิดแอปแล้วเนี่ย มันมีคนเข้ามาแล้วมันค้างเนี่ย ผมก็เลยลองดูที่เทพเกาหลีเขาเล่นแบบ เอ่อ เรียกแบบปล่อยออโต้อะ ฟังก์ชันเนี้ย เขาใช้ฮีโร่แบบไหนกันบ้าง นะ ซึ่งน้อยคนที่จะใช้ฮีโร่แบบนี้เลย แทบจะไม่มีใครใช้รูดี้เลย บางคนใช้ราเชล เฮ้ยยังผ่านชิวๆ ใช้สัตว์เลี้ยง อ่า เซอินบิซาดอะ ก็ยังผ่านชิวๆเลย นะ แต่ไม่รู้ แต่เท่าที่ดูเนี่ย ผมใช้แบบเนี้ย ผมผ่านชิวเลย นะ ผมไม่มีตาย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ไปดูอุปกรณ์ที่ผมใช้นะ อ่า อุปกรณ์เนี่ย ผมบอกเลย อืม ปกติเนี่ย ผมใส่ประดับชุบให้กับฮีโร่ทุกตัวนะ แต่ไม่ใส่ก็ได้ นะ อย่างรูดี้ หรือว่าอย่างอีวานเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ นะครับผม ไม่ตายนะฮะ อันนี้ที่ผม ผมเอาตัวนี้ลงด้วยนะ ห้าสิบห้า ผมก็เอาลงด้วยนะ เนี่ย หกสิบห้า เก้าสิบ นะ ที่ผมเอาลงนะ อ่ะ ร้อยห้า นะ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นี่นะฮะ ผมตั้งผมแบบนี้นะ ผมใช้แผน อ่า โจมตีนะ แผนโจมตีเนี่ย อะไรเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรผมรีไป ผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> รีไปเปลืองทองว่ะ มันจะแนวเดียวกับแผนไอ้แผนเบสิกเลย นี่นะ ที่มันมีฮีโร่สายโจมตีอยู่ตรงกลางสองคน แต่ถ้าใครใช้ไอรีนะใช้แผนนี้ก็ได้นะ แผนโจมตีซึ่งมีฮีโร่โจมตีอยู่ข้างบน อ่า อยู่แถวแรกสองคนเนี่ย ผมใช้แผนเนี้ย นะฮะ อ่า ก็คือแผนโจมตีซึ่งมีฮีโร่แถวกลางอยู่สองคนนะ ผมใช้แผนนี้นะ ส่วนเนี่ยอุปกรณ์เนี่ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย อย่างรูดี้เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ นะ ชุบ แล้วก็อีวานเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะ อ่า สองตัวเนี่ยไม่ต้องใส่ แต่เดโลนกับลีน่าต้องใส่ประดับชุบ นะ อ่า แต่ว่าอีวานเนี่ยที่ผมต้องใส่ประดับชุบ เพราะว่าเขาเวลยังไม่ตัน แล้วก็ลูกแก้วเนี่ยผมทำเต็มหมดแล้ว อ่าผมก็เลยทำอ่าเขาเรียกทำลูกแก้วชุบชีวิตเนี่ยผมตั้งใจทำเซตสองนะเพราะว่าเห็นว่ามันใช้ได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ผมก็เลยต้องเอาเนี้ยใส่เพราะว่ามันไม่มีไหนที่เขาใส่ได้แล้ว นะฮะ อ่าเพราะว่า ผมอัพไปหมดแล้วไงมันสำหรับพวกเวลตันใส่นะฮะก็คือผมก็เลยต้องใส่ชุบให้เขาไปเท่านั้นเอง นะฮะอ่ะอันนี้ผมก็อธิบายเลยนะครับผมส่วน อ่าในโหมดเนี้ย การที่เราจะใช้ฟังก์ชันไอ้นี่ได้ นะฮะ คุณจะต้องมี buff เขียวก่อนนะ อ่าคุณต้องผ่านครั้งแรกก่อนนะ เนี่ยคุณจะต้องมีไอ้ buff เขียวๆแบบเนี้ย อ่าผมบอกเลยนะอันนี้คือสำคัญเลยถ้าคุณไม่มี buff เขียวแล้วคุณมาใช้ฮีโร่ชุดแบบที่กับผมกำลังใช้อยู่เนี่ย โอกาสผ่านเนี่ย มัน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 ยากเลยนะ <laughs> มันยากเลยแต่ตอนที่ผมเล่นผ่านผมใช้คารินนะครับผม คารินลูดี้นี่แหละผมใช้แบบตามปกตินี่แหละที่ผมเล่นผ่านครั้งแรกนะ อ่า ซึ่งฮีโร่ที่ผมใช้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะลูดี้เนี่ยผมไม่ได้เอามาขัด ulti บอสผมไม่ได้อ่าเอามาแบบ เอามาเขาเรียกว่าไม่ไม่ได้เอามาใช้งานเพื่อขัด ulti แต่ผมเอามาเพื่อทำให้ฮีโร่ทุกคนในในปาร์ตี้เนี่ย โดนเบารู้สึกแบบเหมือนโดนเบาขึ้นอ่ะ นะฮะเท่านั้นเองส่วนตัว damage เนี่ยส่วนมากผมผมใช้สองสองคนเนี้ยเดโลนกับอีวานและติการเนี่ย แทบทุกดันนะ ผม auto ดันมังกรโอริจิผมก็ใช้คู่นี้ นะผมดันเซเรออสผมก็ใช้คู่นี้แหละเป็นหลัก นะมันก็คือ มันเขาเรียกว่ามันผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับผมนะ อ่าส่วนตัว heal เนี่ยผมใช้ลีน่าเพราะว่าลีน่าเนี่ยจะมาเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับตัว damage ของเรา ถามว่าอันเนี้ยมีสิทธิ์ตายได้ไหมตายได้นะตายได้หมดเลยทั้งสี่คนก็ตายได้นะ แต่ว่ามันยากมากๆมันจะต้องเข้ากรณีแบบสามเงื่อนไขสี่เงื่อนไขติดต่อกันเลย นะฮะอันดับแรกคือเนี่ยต้องมีเครื่องหมายกากบาทแบบเนี้ยไอ้ตรงช่องเปอร์เซ็นต์ ultimate คือเราติดอัมพาตเราติดอัมพาตก่อนนะแล้วก็เราอ่าถูก บอสใช้ ulti หรือว่าหลังจากบอสใช้ ulti แล้วเราถูกอวตารหรือว่าลูกน้องของบอสพุ่งชนหรือบอสพุ่งชน คือมันต้องไหลเงื่อนไขรวมกันมากๆเราถึงจะตายถ้าเงื่อนไขไม่เข้ารวมกันเนี่ยผมดูแล้วฮะบอสตีฮีโร่ชุดนี้ไม่มีใครตายอย่าง อีวานที่ผมบอกว่าไม่ต้องใส่ประดับชุบเนี่ย ก็ไม่ตายเขา เขานี่ถ้าจะเป็นตัวสุดท้ายในในปาร์ตี้นี้เลยที่เขาจะเขาจะตายนะ อ่าตัวแรกน่าจะเป็นลีน่าเป็นป่าเทโลนเนี่ยมากกว่านะผมก็เลยบอกว่า ชุดนี้ก็มีโอกาสตายแต่มันน้อยมากๆมันจะต้องเข้าเงื่อนไขหลายอย่างส่วนไอ้วงกลมๆพวกนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเมื่อมีลีน่ากับเจ้าตัวเนี้ยทำอะไรไม่ได้เพราะว่านี่ฮิวมหาศาล แล้วก็อ่าลูดี้นี่ก็คืออะไรนะ มันทำให้เราโดนเบาขึ้น เนี่ยมันจะต้องเข้าเงื่อนไขพวกเนี้ยระหว่างช่วง ulti เนี่ย คุณจะต้องติดเนี่ยเหมือนลูดี้เนี่ยมีสิทธิ์ตายเพราะว่าคุณจะต้องติด อ่าอัมพาตด้วย <laughs> แล้วต้องต้องโดนหลายๆเงื่อนไขถึงจะตาย ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนี้ไม่มีใครตาย นะ ผมบอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่าส่วนบางคนอย่างที่ผมบอกว่าอ่าเขาใช้ไอรีน อ่า คนใช้ไอโอต้านะที่ผมเรียกไอฮีโร่สายดองนะบางคนเขาก็ใช้ไอเนี่ยอ่าอีกาเขียวใช้น้องโคนะ ซึ่งผมก็งงคุณจะใช้อีกาทำไมทำไมคุณไม่ใช้พี่ชายไอรีนแล้วคุณใช้ไอรีน เพราะ skill มันอ่าเขาเรียก skill มันเอื้อต่อกันนะไอรีนกับพี่ชายเขา มันก็แล้วแต่ นะฮีโร่อันนี้คือใครจะใช้ก็แล้วแต่ มันรักใครชอบใครชอบมันนะ ผมก็ไม่พูดอย่างผมอย่างที่ผมบอกว่าผมฟันธงว่าเจโคนี่คือตัว meta ผมดู ultimate ของนางอย่างเดียวนะเจาะทะลุแบบติดคิยังไงก็ meta เนี่ยคือที่เราหาเนี่ยคืออันเนี้ยนะโอเค ผมก็มาแนะนำเท่านี้พอดีหมดพักแล้วนะเนี่ยวิธีการหาหิน อ่าแสงจันทร์นะนะผมคิดว่าทุกคนต้องหานะเพราะณเวลานี้อย่างผมเนี่ยเกมบังคับไม่ให้เติม นะยังไงทุกคนต้องหาอยู่แล้วนะครับผม แต่ผมได้บอกข้อเสียไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะว่าข้อเสียคือมันได้น้อยกว่าและมันใช้เวลานานกว่าเนี่ยอย่างผมเนี่ยเพิ่งได้หมื่นกว่า ถ้าถามว่าเราไปหวังไอ้ตรงเขาวงกตรอบแล้วประมาณไอ้เนี่ย ก็ไม่ได้นะฮะ รอบละประมาณพันห้ามันก็ยังไม่การันตีโอเคนะ